Okay, and this is another you ask I answer.
You ask, I answer. Oh yeah. ถามมาก็ตอบไป
What does that mean, ladder? I I come back to you. I'm recording the um um the clip, yeah? Okay. Uh มันจะมีอยู่สองอันที่อย่าอย่าอย่าสับสน เพราะว่ามันคำจะใกล้เคียงกันคำว่า lie ก็คือเป็นเรื่องของตำแหน่งอะไรอย่างนี้ คือการแบบ lie down คือการนอนแบบ ถ้าเกิด lie down ก็คือว่าแบบนอนนอนเล่นอะไรเงี้ย คือไม่ใช่อ่า lie down หลุดจอจะ <laughs> ซึ่งคำอ่า verb ช่องสองช่องสามเนี่ยมันจะฟังดูคล้ายๆกันก็คือ lie lay เดี๋ยวก่อน lie lay lay เนาะ lie lay lay ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ขอเช็คนิดนึง บางทีก็มีต้องมี <laughs> สับสนบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้แบบสับสนกันบ่อยมาก ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคำว่า um, lay เนี่ย คือมันจะเป็น lay laid laid <coughs> ไอจริงๆ ไอโชว์นิดนึง จะได้รู้ว่าป่วยไม่ค่อยสบายอะไรอย่างงี้ เอ่อ lay คือการวางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค มันเป็นอย่างนี้ฮะ lie อันนี้ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามนะครับ um, this is a present simple, past simple and past participle. These two words, uh, they are kind of like very confusing, but they have different meanings. นี่คือ lie, lay, lay อีกคำหนึ่งคือ lay, laid, laid มันจะสับสนตรงไหน ตรงนี้แหละที่ว่า lay กับ lay เนี่ย เออเออเนี่ย เพราะ lay อันนี้คือเป็น verb ช่องที่สองของ lie แต่ lay นี่เป็น verb ช่องที่หนึ่งของมันเองจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้ว่าเป็นคำไหนเนี่ยก็คือว่าจะต้องเอ่อจะต้องอะไรนะ จะต้องอืมจะต้องดูที่บริบทนะฮะ ดูด้วยว่าความหมายมันคืออะไรอืมทีนี้ lay down ถ้าใช้คำคำนี้ lay down lay คำนี้เนี่ยมันจะแปลว่าการวาง วางไอ้นู่น lay down อ๋ออามันน่าจะแปลว่าอย่างเงี้ยเหมือนแบบวางวางปล่อยวางอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ lay down ไม่แน่ใจอะแต่ว่า lay down แต่มันไม่ไม่แน่ใจว่ามันใช้แบบในเชิงแบบในในเชิงแบบไม่ใช่ตรงๆได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดตรงๆคือ lay down คือ lay down อะไรสักอย่าง lay down uh, the book on the table. uh, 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 I'll be back and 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 read the the comments, yeah. uh, um I'm recording the the I'm doing the recording now, so uh, let me explain this first. uh, lay down คือการวางอะไรสักอย่างหนึ่งวางอะไรสักอย่างหนึ่งที่บนบนพื้นผิวที่มันเรียบเรียบนั่นคือการวาง เพราะถ้าเกิดวางบนพื้นผิวที่ไม่เรียบมันก็มันก็คงจะตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นคือ lay down นี่ก็คือ verb สอง verb สามแต่ถ้า lie down คือการแบบเป็นเรื่องของตำเอ่อเหมือนเหมือนท่า คือแค่ lie down คือ lie I want to lay down I I want to lie down uh, on my bed คืออยากแค่จะนอนอยากจะนอนพักเหมือนเป็นการนอนพักเอาตัวเองแบบไปนอนอ่ะ นั่นคือ lie down ง่ายๆคือแบบนี้นะฮะ เออเดี๋ยวนะ Don't lie to me อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นอีกหนึ่ง lie เหมือนกัน แต่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ Mister Thank บอกคุณ Thank บอกว่า lie lie don't lie to me อันนั้นคือคำว่าโกหกนะ อันนั้นคือคำว่าโกหก ไม่ใช่ lie อันนี้ อันนี้ lie นี้มันมันมีหลายความหมายอะแต่ความหมายที่สับสนกันอยู่เนี่ยมันคือประมาณนี้แหละ lie down คือเอาเป็นว่าเอาง่ายๆเลยนะ lie down ถ้าเกิดใช้ตัวนี้ก็คือการการแบบไปนอนอยู่บน lie down on my bed I want to lie down on my bed เพราะว่าแบบเหนื่อยมากๆ แค่อยากจะนอนพักแบบนอนเล่นๆอ่ะ ไม่ได้แบบนอนจริงๆจังไม่ใช่นอนหลับ แต่เป็นการนอนแค่เอาตัวเนี่ยไปนอนอยู่บนเตียง นอนเล่นแต่ไม่ได้หลับ แต่ถ้า lay down นี่คือการวางอะไรสักอย่างหนึ่งวางอะไรบนบนพื้นผิวที่มันเรียบๆ lay down uh, the book on on that table คือวางหนังสือนั้นบนบนโต๊ะนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับเอ่ออ๋อเอ้ยไม่ได้อ่านเยอะเลย โทษทีโทษที อธิบายนี้อยู่ อ่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกัน It means unfortunately mm, oh later oh okay okay uh, I'll read again after this um lie คือโกหกใช่ครับ นั่นคืออีกหนึ่งความหมาย แต่เรายังไม่ได้พูดถึงกันตรงนี้ อันนั้นความหมายความความหมายของหน้าอีกอันหนึ่งแต่ในที่นี้เราไม่ได้พูดถึงคำว่าความหมายของโกหกนะครับ uh, don't lie to me อันนี้หมายความว่าโกหก please tell me the truth ถูกต้องครับอ่าอันนี้ประโยคนี้แล้ว don't lie don't lie no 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 don't lie to me ตกคำว่า to don't lie to me please tell me the truth อ่าฮะตกคำว่า to นิดหนึ่ง How long have you learned English? Uh, okay, how many years? Okay, I, I, I'll answer that question after this recording. อ่าไม่ใช่ lie มีความหมายความหมายมันแปลว่าวางด้วยใช่ lie ก็แปลวางด้วยเออก็จริงๆแล้วมันปล่อยวาง นั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาใช้แบบตอนนี้ไม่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  confirm ว่ามันมันใช่หรือเปล่าคำว่า lie เป็นแปลว่าวางลงด้วยเหรอ lie down อืมแปลว่าวางหรือเปล่าไม่รู้ในในใน dict ที่ครูใช้ก็คือว่า Cambridge Advanced Learners Dictionary อันนี้เขาบอกว่ามันแปลว่า position แปลว่าเรื่องของตำแหน่งเรื่องของ speak falsely คือการพูดปดอ่านั่นคือ แล้วก็อีกอันคือ speak false อ่าไม่ใช่ ไม่มีแล้วอ่ะการวางไม่ใช่นะ การวางน่าจะเป็น น่าจะเป็น lay down อะครับ อันนี้ยังไม่เจอครับ อืม จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มีเรื่องสับสนอย่างหนึ่งวันก่อนมีอ่าคุณ คุณเจียพูดว่า lay down lie down เนี่ยแล้วก็มันจะมีคลิปหนึ่งพูดไปแล้วอันนึง แต่อันนี้ก็คือมาย้ำอีกทีนึงเพราะว่ายังสับสนอยู่อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าง่ายๆนะตอนนี้ก่อนนะ เอาอันนี้ให้โอเคก่อน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือก็คือเดี๋ยวเราพอตรงนี้คุ้นเคยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะจะคุ้นเคยต่อไปเรื่อยๆอย่างนิดนึง เอาเป็นว่า lie down ตัวแรกนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าเกิด lie down lie down ก็คือการนอนแบบนอนเอาตัวเองไปนอนไปวางอยู่บนพื้นที่ไหนอะไรก็ได้ แต่ว่า lay down คือการเอาของอะไรสักอย่างไปวางบนพื้นที่มันเรียบๆอ่ะ การวางลงอ่าฮะ แต่ว่าจะใช้ในความหมายที่บอกว่าปล่อยวางได้หรือเปล่านั้น อันนี้ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือยังไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่ได้ ครู อ่า Google อาจจะไม่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่รู้จะบอกว่าจะเชื่อดีไหมบางครั้งก็เชื่อได้ บางครั้งเชื่อไม่ได้ อาจารย์กูเนี่ยคืออ่ะมันแล้วแต่แล้วแต่ครั้ง แต่เท่าที่ทราบประสบการณ์ตัวเองส่วนตัวเนี่ยยังยังไม่ยังไม่ไม่ไม่กล้า confirm ขอแปะโป้งไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าได้คำตอบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแชร์กัน ถ้าได้นะฮะ แต่ว่าเท่าที่ค้นหาตรงเนี้ย ถ้าเพราะว่าปกติแล้วอ่ะครูจะยึดอ่าเนี่ย dictionary อันนี้เป็นหลัก เพราะอันนี้คือถือว่าเป็นหลักที่ถูกต้องตามหลัก grammar ด้วย ซึ่ง เออก็ไม่รู้อ่ะ คือไม่เคยเจอเนี่ย อาจจะใช้ได้ก็ได้ ฟังดูน่าจะใช้ได้แต่ว่า ก่อนนะ เอาเป็นว่านะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าจำอันที่บอกอันที่บอกเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ปิดช่วงนี้ก่อน and that's it for this you ask I answer. Thank you, Amon.
You ask, I answer. Oh yeah. ถามมา ก็ตอบไป